อาทิตย์เนี้ยกำลังลุ้นว่าจะงดรับแขกวันอาทิตย์ไหม พอดีทางวัดนาป่าพงติดต่อมา อยากให้อาจารย์เนี่ยไป เป็นพิธีกร พูดกล่าวนำในงานทอดกฐินที่วัด นาป่าพงแทนคุณตา เพราะว่าคุณตาตอนนี้กระแสแรง แล้วก็ไปทางแง่ลบ คุณตาท่านก็เลยรู้สึกว่าอยากจะ พระอาจารย์ด้วยนะว่าอยากจะให้อาจารย์ไปช่วยเป็นพิธีกรไปพูดในงานที่วัดนาป่าพงแทนคุณตาในวันอาทิตย์นี้ ซึ่งเป็นกฐินของวัดนาป่าพง แล้วประเด็นคืออาจารย์อ่ะรับแขกทุกวันเสาร์ทุกวันอาทิตย์ซึ่งวันเสาร์ที่ผ่านมาก็งดเปิดวันอาทิตย์วันเดียว ซึ่งวันเสาร์นี้เดี๋ยวก็ต้องเปิดวันเสาร์วันเดียวงดรับวันอาทิตย์เพราะจะไปวัดนาป่าพง ก็เลยกำลังคิดว่าไปดีไหม ทุกคนว่ายังไง ปิดบ้าน แล้วไปเจริญกุศลที่วัด เป็นประโยชน์กับคนหมู่มากมากกว่าอยู่ที่บ้านดีกว่าไหมก็งดรับสักหนึ่งวันวันอาทิตย์ แล้วเปิดแค่วันเสาร์วันเดียว คิดว่ายังไงกันดี แล้วก็ไปเจอกันที่วัดนาป่าพง ให้พวกเราทุกคนไปรวมตัวกันที่วัดนาป่าพง ดีกว่าไหม ไปเจอกันวัดนา ก็วันอาทิตย์ก็เหมือนมาเจอกันเหมือนเดิม แต่ไปเจอกันที่วัดนาป่าพงแทน